กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านกราบสวัสดีกันในยามค่ำคืนครับ หนึ่งทุ่มสามสิบหกนาทีนะฮะของวันที่แปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมครับ <coughs> I love you ต้อง I love you กันทุกคลิปเลยหรือไงเนาะ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่ติดตามนะครับกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมนะครับผมครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอฝากช่องสัญญาไก่ย่างไว้อีกสักช่องนะครับผมครับเอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับผมครับ พี่น้องที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมครับเพื่อที่จะได้มีการแจ้งเตือนนะครับผมครับ คลิปนี้ ไม่ยาวนะครับเพราะว่าเขียนไว้หมดแล้วนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ กินข้าวแลงกันหรือยังเนาะครับผมครับสูตรนี้นะครับสูตรนี้ รวมกันหลายสูตรนะครับ อ่าเป็นสองตัวล่างชุดที่สองนะครับ เอ่อ ตามสูตรนะครับเลขที่ไม่ดับ นะฮะตามสูตรนะฮะเลขที่ไม่ดับล่าง มีหนึ่งมีสองมีหกนะครับ อันนี้คือว่าไปตามสูตรนะครับเนาะเลข เลขที่ไม่ดับเนี่ย ล่าง ไม่ดับนะครับ มีแค่หนึ่ง สองแล้วก็หกนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมครับ เป็นเพียงแค่การคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขนะครับผมครับ ล่างที่ไม่ดับมีแค่สามตัวอันนี้ว่าไปตามสูตรนะครับเนาะ แต่ช้าแต่ แต่ว่า ดับชนเด่นก็ต้องเลือกเด่นแต่ที่แน่ๆตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นนะครับตามสูตรเนี่ย หนึ่ง หนึ่งหก สองหกไม่ปักหลักนะครับผมหนึ่งหกสองหก นะฮะ ไม่ปักหลัก ลอง หนึ่งสองมีแค่นี้นะฮะ มีแค่นี้จริงๆครับเลขที่ตามสูตรนะครับ แต่ถ้าว่านะครับ อืมเอาไงดีเอาไงดีรวบรัดตัดตอนไปเลยครับ วัดใจล่าง เออ ล่างเนี่ย สามกับหกมาตัวเม็ดเดียววัดใจหกสาม ครับผม เลขที่เด่นเยอะที่สุดเลขสามนะครับสามอีกแล้วงวดที่ผ่านมาก็เด่นสามนะครับสาม <coughs> สามหลอกดาว <laughs> ครับผมครับ กัน ห้าแปด หกเก้า หกแปดเบาๆไหม หกแปด กัน เม็ดเดียวหกสาม ล่างสามกับหกมาตัวสามกับห้าก็มาตัว สามกับเจ็ดก็มาหนึ่งตัว นี่นะครับ ยังไม่ต้องเชื่อนะครับ ก็คือเป็นเพียงแค่แนวทางครับผมครับ เป็นเพียงแค่แนวทางที่นำมาแบ่งปันนะฮะที่นำมา นำเสนอให้พี่น้องนะครับ อชอบส่วนตัวนี่นะฮะชอบส่วนตัวเนี่ย นะครับ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกเก้า นะฮะชอบส่วนตัว ชอบส่วนตัวก็มีอยู่แค่นี้นะครับผม พี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับที่ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่ติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องสัญญาไก่ย่างไว้สักช่องนะครับผมครับเอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับผมครับ พี่น้องที่ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมครับเพื่อที่จะได้เจอกันบ่อยๆครับผมครับ กราบขอบพระคุณหลายๆครับเจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ